สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเหรียญพระพุทธชินสีห์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเหรียญพระพุทธรุ่นแรกนะที่ทำโดยใช้เครื่องจักรแบบแบบยุโรปนะเจอแม่พิมพ์สองแม่พิมพ์ประกบกันแล้วก็ใช้แรงกดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นขูดเหรียญได้โดยถูกต้องนะครับ พูดถึงปีพศที่ที่อยู่ในเหรียญนะปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบก็ต้องถึงว่าเป็นเหรียญที่เก่าที่สุดในในกระบวนการที่ทำเหรียญเป็นแบบเหรียญเหรียญแบบเนี่ยนะซึ่งผลิตขึ้นในเมืองไทยเพราะเหรียญที่ทำต่อมาก็พศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะเหรียญพระหลวงพ่อโสธรนะปีสองพันสี่ร้อยหกสิบนะครับ เหรียญพระพุทธชินสีห์นะครับปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยทำด้วยทองแดงฮะอาจจะมีเนื้อเงินนะฮะแล้วก็เป็นรูปใบโพธิ์นะครับด้านหน้าเนี่ยจะ เป็นรูปใบโพธิ์แล้วมีก้านก้านใบด้วยนะครับแล้วก็มี รูปพระพุทธรูปนะด้านล่างเป็นตัวอักษรพระพุทธชินสีห์ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นตัวอักษรบอกงานนะครับ บอกว่างานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรป สองสี่สี่ศูนย์นะครับ เหรียญนี้นะครับซึ่ง ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยในยุคนั้นจะใช้ปีรัตนโกสินทร์ศกเป็นศักราชตามราชการนะแต่เขาเนี่ย ใช้ปีพุทธศักราชนะครับเป็นปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่ง เราจะพูดกันต่อไปที่หลังนะครับเหรียญเนี่ยทำขึ้นเป็นที่ระลึกในการสมโภชรัชกาลที่ห้าเสด็จ กลับจากยุโรปนะครับซึ่งมีการสมโภชหลายๆงานในในพระนครหลายๆงานมากนะครับ สำหรับพุทธชินสีห์คราวนี้เนี่ยจัดงานรับเสด็จงานสมโภชขึ้นที่วัดบวรนิเวศในเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ รัชกาลที่ห้าก็เสด็จที่วัดนะครับซึ่งงานเนี่ยมีพระธรรมยุทธ์นะฮะ มาร่วมงานประมาณหกร้อยรูปเศษนะมีทั้งพระ ราชาคณะพระฐานานุกรมต่างๆนะครับมาประชุมที่วัดบวรนะครับ ซึ่งมีการตกแต่งโคมไฟตกแต่ง อาคารที่เป็นแบบไทยก็มีตั้งโต๊ะแบบไทยนะครับแล้วก็สถานที่แบบจีนก็ตั้งโต๊ะแบบจีนนะครับ ส่วนที่เป็นป่าเป็นสวนก็จะมีโคมญี่ปุ่นนะและโคมรูปสัตว์ต่างๆเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับรัชกาลที่ห้ากับสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เสด็จวัดบวรนะครับมีการฉลองการการเสด็จคราวนี้นะครับ ตามธรรมเนียมของของพระมหากษัตริย์ไทยโบราณนะฮะ พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยเมื่อเสด็จเมืองพระพิษณุโลกนะครับก็ก็จะไป นมัสการ พระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์พระศาสดาที่เมืองพิษณุโลกนะครับ แต่เนื่องจาก ในยุคหลังๆเนี่ยเมืองพิษณุโลกค่อนข้างจะทรุดโทรมไม่มีการ ดูแล พระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์พระพระศาสดาพุทธรูปสำคัญในในเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็เกิดการทรุดโทรมขึ้นนะก็ในสมัยรัชกาลที่สาม กรมพระยาวังบวรมหาศักดิพลเสพก็อัญเชิญพระพุทธชินสีห์กับพระศาสดา มาไว้ที่ที่วัดบวรนิเวศนะครับ รัชกาลที่ห้าก็ศรัทธาในพระพุทธชินสีห์มากนะครับก็มีการสักการะอยู่หลายๆครั้งนะต้องยกตัวอย่างปีรศเก้าสิบสาม ซึ่งตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็พศเก้าสิบแปดหรือพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสองรศหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่นะครับ ในปีนั้นมีการปฏิสังขรณ์แล้วก็ปิดทองพระพุทธชินสีห์นะครับจนดูเป็นสง่าเรียบร้อยไม่ทรุดโทรมอย่างเดิมนะครับก็มีการฉลองในปีนั้นด้วยนะครับ ในการเนี่ยรัชกาลที่ห้านะฮะได้ถวายสิ่งของหลายๆอย่างในเพื่อเป็นพุทธบูชากับพระพุทธชินสีห์นะครับก็คือการถวายกระถางศิลานะซึ่งซึ่งนำมาจากยุโรปนะครับแล้วก็มีการสร้างพระไตรปิฎก หนึ่งพัน ฉบับนะฮะเพื่อฉลองด้วยนะครับ อีกทั้งรัชกาลที่ห้าก็มีพระราชทานตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัยที่วัดบวรนิเวศวิหารด้วยนะครับ ถือว่าพระองค์ทรงทรงมีพระราชทานกับ พระพุทธชินสีห์มากนะครับ ในงานเนี่ยมีมีการ สวดแล้วก็มีการถวายพระพรแล้วก็ มีการตอบกลับ คณะสงฆ์ที่ที่มามา มาถวายพระพรนะฮะแล้วก็ เสร็จงานเนี่ยกรมหมื่นวชิรวโรรสนะซึ่งพระยศตอนนั้นก็คือกรมหมื่นนะฮะภายหลังท่าน ได้สถาเป็นกรมพระยาวชิรวโรรสนะครับ ก็ถวายพระพุทธเหรียญพระพุทธชินสีห์ ก็คือเหรียญนี้นะให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานและก็ถวายให้รัชกาลที่ห้าด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าโสภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถเป็น เป็นผู้สร้างมาเพื่อเอ่อเป็นที่ระลึกในงานนี้ด้วยนะครับ สำหรับเหรียญเนี่ยทางวงการพระเครื่องจะเรียกว่าปู่เหรียญก็ถูกต้องนะเพราะว่า เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ ที่เขาเรียกว่าพับพิมพ์โดยใช้เครื่องเครื่อง เครื่องพิมพ์แบบแบบที่กดนะฮะ ซึ่งใช้ วิธีการทำแบบเหรียญแบนกลมแบนทั่วไปนะแต่นี้ทำเป็นเหรียญเหรียญเหรียญรูปกลมก่อนแล้วก็ตัดขอบเพื่อเป็นให้รูปเป็นเหรียญ เหรียญใบโพธิ์นะครับแล้วก็ พูดถึงปีพศที่ที่อยู่ในเหรียญนะปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบก็ต้องถึงว่าเป็นเหรียญที่ เก่าที่สุดในในกระบวนการที่ ทำเหรียญเป็นแบบเหรียญเหรียญแบบเนี่ยนะซึ่งผลิตขึ้นในเมืองไทย เพราะเหรียญที่ที่ ทำต่อมาก็ใกล้เคียงตอนนั้นก็คือพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะหลังจากเหรียญได้มา ยี่สิบ ปีก็คือเหรียญพระหลวงพ่อโสธรนะปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ ที่จริงแล้วเหรียญพระพระพุทธเนี่ยทำมาตั้งแต่สมัยคันธาราชนะซึ่ง โดยช่างชาวกรีกนะอยู่ใน แคว้นคันธาราชซึ่งอยู่ในประเทศอัฟกานิสถานปากีสถานปัจจุบันเนี่ย ซึ่งมีพระพุทธรูปต่างๆซึ่งทำด้วยหินแกะสลักนะสวยงามด้วยช่างฝีมือชาวกรีกโบราณนะต้องบอกว่าฝีมือช่างชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาเขาฝีมือขั้นเทพ ก็ทำได้เหมือนได้ได้ได้ทำได้เรียบร้อยมากนะครับฝีมือช่าง มาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณเพราะ สองพัน กว่าปี สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ปีนะครับ แล้วก็สืบทอดมาจนถึง อินเดียอินเดียซึ่งเดิมเนี่ยสิ่งที่เป็นสิ่งเคารพแทนพระพุทธเจ้าคือรอยพระพุทธบาทนะก็จะมีเครื่องหมายมงคลต่างๆยกตัวอย่างเช่น ตรีรัตน์นะฮะแล้วก็พระธรรมจักรนะครับแล้วก็ธงชัยต่างๆแล้วก็มี ปุรณกรดนะฮะแล้วก็เครื่องหมายมงคลหลายๆอย่างครับ ซึ่ง อยู่ในรอยพุทธบาทซึ่งเดิมนี่มีอยู่ไม่กี่สัญลักษณ์นะให้ตรงที่แปดเก้าสัญลักษณ์จนตอนหลังเนี่ยเพิ่มมาเป็นร้อยแปดนะครับเป็น มงคลร้อยแปดในรอยพระพุทธบาทครับ อันนี้พูดถึงการวิวัฒนาการของของ เครื่องหมายมงคลในรอยพระพุทธบาทนะส่วนพระพุทธรูปเนี่ย ก็เผยแพร่จาก จากคันธระนะฮะเข้ามาอินเดียก็ในศิลปะ อมราวดีนะครับแล้วก็ในยุคอินเดียยุคหลังๆต่างๆซึ่งในอินเดียยุคนั้นเนี่ยเขายังนับถือพระพุทธศาสนาอยู่นะครับ แล้วก็ข้ามมาถึงลังกาทวีปนะครับก็มีการสร้างพระพุทธรูปนะครับมาถึงเมืองไทยซึ่งอยู่ในรอบประเทศไทยทั้งพม่าทั้งเขมร มาลายูใน ในอินโดนีเซียก็มีนะในการสร้างพระพุทธรูปสำหรับที่พบในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีภาพพิมพ์ต่างๆซึ่งทำด้วยดีบุกบ้างนะครับ แล้วก็ตะกั่วนะเป็นเนื้อชินนะฮะแล้วก็ ทำด้วยดินดิบบ้างในสมัยทวารวดีนะฮะซึ่งเราพบเป็นมากมายนะฮะอันนี้เป็นยุคเป็นยุคโบราณแต่ยุคหลังๆเนี่ย ในก็มาถึงอยุธยาก็จะมีพระพุทธรูป ของแต่ละสมัยสุโขทัยก็มีนะล้านนาก็จะจะมีพระพิมพ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มาถึงบ้านเราเนี่ยในยุคที่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ก็ยังมีการ การทำพระพิมพ์อยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาลึกถึงพระคุณของพระบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนเทคนิคการผลิตเหรียญในยุคโบราณซึ่งเป็นการทำพระพิมพ์โดยใช้ดินเผาโดยใช้มือกดลงไป แล้วก็มีการหล่อรูปเป็นพระพิมพ์เป็น ดินเผาเมื่อก่อนนะแล้วก็มีทั้งเนื้อชิ้นอะไรต่างๆนะครับเป็นยุคโบราณแล้วแต่ว่ามาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย เหรียญ พระพุทธชินสีห์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเหรียญพระพุทธ รุ่นแรกนะที่ทำโดยใช้เครื่องจักรแบบแบบยุโรปนะจะใช้เครื่องแม่พิมพ์สองแม่พิมพ์ประกบกันแล้วก็ใช้แรงกดนะฮะ ก็ก็ถือว่าเป็นปูเหรียญได้โดยถูกต้องนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีเหรียญ พระพุทธเหรียญหลวงพ่อต่างๆติดตามกันมาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธและมีความศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างมากนะครับ สำหรับเหรียญพระพุทธศรีซึ่งเป็นรูปใบโพธิ์นะฮะทำขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ในคราวเสด็จพระยุโรปครั้งแรกครับ กลับมาถึงสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งรัชกาลที่เก้าเสด็จประพาสยุโรปกับอเมริกานะประมาณปี สองพันห้าร้อยสามนะกลับมาต้นปี สองพันห้าร้อยสี่นะก็มีการ สร้างเหรียญใบโพธิ์นะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกการเสด็จกลับจากยุโรปและอเมริกาเช่นเดียวกันเป็นการสืบทอดพระ พุทธรูปพระพุทธศรีเนี่ยกับพระ พระอัยกาคือคือเป็นปู่รัชกาลที่ห้าคือคือ สมเด็จปู่ของของรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งทำลักษณะเดียวกันแล้วแต่เป็นเหรียญเล็กนะฮะเป็นรูปพระใบโพธิ์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญพระพุทธศรี ปกติจะเป็นเป็นรูปใบโพธิ์นะครับแต่ว่ามีพบ แบบหนึ่งซึ่งเป็นรูปกลมนะแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็นรูปใบโพธิ์แต่ว่าเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ที่ทำขึ้นมา โดยที่ยังไม่ได้ตัดขอบเป็นรูปใบโพธิ์ก็ถือว่าเป็นเหรียญเดียวกันนะครับ แนะนำหนังสือที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะเป็นซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยก็เราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ ที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในในการครองราชย์นะครับเป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับแปดร้อยกว่ารายการนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาเอาจิตวิญญาณของ ของแต่ละเหรียญนะซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆโดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับถือว่าเป็น encyclopedia ได้นะครับในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับขอเชิญท่านที่สนใจนะครับมาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ